สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตราคาทองวันที่ 5 มกราคม 2565 นะคะ และราคาทองเมื่อวานมีการปรับลดลงรวมอยู่ที่ 200 บาทค่ะ ส่วนราคาทองเช้านี้ปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ 50 บาทค่ะ เดี๋ยวเราไปดูราคาทองกันเลยนะคะ ก่อนที่จะไปดูยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe หรือกดกระดิ่งด้วยนะคะ ราคาทองตามประกาศสมาคมค้าทองณเวลา 9:28 น.ครั้งที่ 1 ราคาทองแท่ง 96.5 ขายออกอยู่ที่ 28,550 บาท รับซื้ออยู่ที่ 28,450 บาท ส่วนทองรูปพรรณ 96.5 นะคะ ขายออกอยู่ที่ 29,050 บาท รับซื้ออยู่ที่ 27,939 บาท 88 สตางค์ค่ะ เช้านี้ปรับครั้งที่ 1 มีการปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ 50 บาทค่ะ spot gold นะคะ เมื่อคืนมีการปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ 14.5 ดอลลาร์ค่ะ เนื่องจากได้รับแรงหนุนจากการเข้าซื้อสินทรัพย์ที่ปลอดภัยเพิ่มขึ้น หลังจากความกังวลเกี่ยวกับโควิด 2019 สายพันธุ์ใหม่โอมิครอนค่ะ spot gold ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ 1815.20 ดอลลาร์ค่ะ ส่วนทองคำโลกนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ 1815.180 ค่ะ เช้านี้ปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ 0.04% ค่ะ และก็ค่าเงินบาทนะคะ ล่าสุดอยู่ที่ 33.179 ค่ะ เช้านี้ปรับลดลงอยู่ที่ 0.26% ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูราคาทองรูปพรรณกันต่อนะคะ ซึ่งจะมีราคาทองครึ่งสลึง 1 สลึง 2 สลึง และก็ 1 บาทค่ะ ราคานี้ยังไม่รวมค่ากำเหน็จนะคะ ซึ่งค่ากำเหน็จแต่ละร้านจะแตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับลายและน้ำหนักต่อกรัมของราคาทองแต่ละร้านค่ะ เดี๋ยวเรามาดูราคาทองฮั่วเซ่งเฮง แม่ทองสุก แม่ทองใบ ออโรร่า แล้วก็ออสลิดกันต่อเลยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์สมาคมค้าทอง ราคาทองคำ .com ฮั่วเซ่งเฮง และก็ออสลิดด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ